จะส่งเพิ่นจังได
แย่ยัง
บ่ได้ไปว่าสิบ่ไปโรงเรียนอีกแล้วอะครูบ่ให้ไปโรงเรียนว่าซั่น
เป็นหยัง
ก็ถามมันเบิ่งนั่นตัว
ถามแล้วก็บ่ฮู้เรื่องจำบ่ได้
ไปยังไปขี่ข้างไปโรงเรียน
หน่วยมันอาจสิแม่นความมันไอ้นี่ก็เป็น ครับพี่น้องผมสวัสดีครับทุกท่านกับเราอยู่กับบ่าวมีชออีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมแจ่วขมแจ่วส้มผู้ใดล่ะนะท่อนแจ่วขมแจ่วส้มแล้วก็เครื่องในรวม กับคุณพ่อสนองกิน กิน เอามาคุณพ่อ มันก็พลอยครับมันก็ต้องกินกับ
ทีแรกมันเป็นไอ้ต้มพะโล้มาทำไม
มาพี่น้องผมฮอดยามกินกินอย่างเดียว เศร้าหลังเลขออกว่ามันจะว่าเท่าไหร่16หรือ17 17พี่น้องผมบ่ถือเลขกันเมื่อวานแซวสะอยู่พักกันเลขบ่ถือ
บ่ได้กิน
กินดีคือเก่าพี่น้องผม เพราะว่าบ้าวมี ไปพ่อไอ้นี่มาพอดีเดี๋ยวให้เบิ่งไอ้มันเป็นแจ่วขมบ่
อันนี้ซ้ำเด้เพราะว่ามันนั่นยานมันเละเอา
ยังมันท่านมาอยู่นะ
มาแม่คุณแม่ทอด
ลงคลิปยังไงกันนะ
ลงคลิปจักหน่อยก่อนนะติลงก็สิมีแต่หนูใหม่ตัวเบิ่ง
เออ
เบิ่งกันไปวิธีทางบ้านนอกพี่น้องผมช่วงเช้าเวลามันอยากเช้าจักหน่อยทีนี้ประมาณ7โมงได้บ่ล่ะคุณแม่ทอดประมาณ7โมง6โมงกว่าครับพี่น้องผม6โมงกว่าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ นี่แหละครับวันที่17เป็นวันที่คนบ่อยากยิ้มแย้มแจ่มใสบ้ามีมาหาหน้าบูดปานพ้นข้างคืนมื้อเช้านี่บ่ว่าสิเป็นคุณพ่อสนองคุณแม่ทอดเนาะครับเนาะเป็นหยังว่าซั่นเพิ่นว่าบ่ถูกเลขว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> บ้าวมีก็บ่ถือบ่แม่นตาเพิ่น
เอาแล้วถ่ายไป
เอ้ยกินไปเรื่อยๆเอากินโลด
ห้อง
เออเด็กน้อยเขากินได้บ่นี่นะท่าน
ไอ้น้องคอย
เออได้ก็เอิ้นเขาไม่กินตัวตอนผูกโผใหญ่ๆพี่น้องด้วยแก้วลงไปแล้ว
มุมเข้าไป
มุมเข้าไปคือพ่อใหญ่สนองว่า
มุม
มันก็เสียของมันอยู่ดี หลังเลขว่าพี่น้องผมมา
มอมเข้าไป
เจอภาพคนนี้ครับน้องไปตะลุยกินลาบอยู่ดอก เขาไปนั่งกินอยู่ร้านนะ แบบเขาเจ้ากินกันนั่งกินอยู่ร้าน
จักนาที
ตะลุยร้านลาบ
ร้านลาบไปยังสิตะลุยเลย
ไปกินลาบกันแล้ว
เจ๊ท้อง แซ่บเจ๊ท้อง
จักแล้วบ่ฮู้
ลาบแม่ท้องอย่าไปกินเด้อ
มันเป็นจังได
เพิ่นเอาหอมหัวใหญ่หั่นใส่หลายโพด หอมหัวใหญ่หั่นฝอยๆ แล้วมันก็เป็นเนื้อแล้ว ก็เลือดใส่ซะล่ะ ไผสิไปฮู้ กินแล้วมันก็ยำแต่หอมหัวใหญ่ที่บัดนี้ มันบ่ได้ยำเนื้องัวจักเทื่อ แบบนี้มันก็ลาบหอมหัวใหญ่ขายให้กันดอกว่า
เด็ดพี่น้องผม เอ้า อำลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ ย่อยๆ เลขบ่ถืกพี่น้องผมเฮ็ดโดนบ่ได้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเรื่องเก่านะพี่สนองเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับผมพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ่มีผู้ใดอยากว่ากล้องหลายพี่น้องมื้อนี้
เลขบ่ถืก
เลขตัวเดียวครับ กับแจ่วขมนำกัน
ออกง่ายๆ เนาะ 083 มันก็คือสามตัวจัก 10 บาท 20 บาทก็เข้าใจไปหลายเติบนี่แม่มัน เป็น 8998 ไป
เอาคำสุดท้ายพี่น้องผม ท้ายสุด
ใช่ สุดท้าย ลาไฟแตก
เฮ้ย
ตัวห้าก็เป็น 59
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สิเป็น 59 ให้ก็บ่ได้ ดันเป็น 57
เดี๋ยวบ่ถืกจะกินหลายเลยเถาะ